ครับตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการทำบานประตูแล้วนะครับ ผมก็ใช้บานประตูขนาด อยู่ที่4 คูณ 3 เซนนะครับ แล้วก็นำไปผ่าตัดฉากได้ 45 องศานะครับ ตอนนี้ก็ทำการหยอดกาวที่มุมที่ผม นำบานมาประกอบนะครับ หยอดกาวแห้งเร็วไปเลยนะครับ จากนั้นก็ยิงด้วยแม็กยึดอีกทีนึงครับ เพื่อที่จะถอดออกมา ทำการขัดประมาณนี้แหละครับ หลังจากนั้นได้บานมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็เอาปากกาขีดๆแล้วก็จะลบมุมเฉียงๆนะครับ มุมเฉียงจากภายในอยู่ ที่ประมาณ 2 มิลนะครับ แล้วก็เอาปากกาขีดไว้เพื่อที่ เราจะ ไม่ได้การขัดลบ ด้านนอกครับ เดี๋ยวกลัวบานจะห่างไปนะครับ ผมจะขัด ภายในก่อนนะครับ ประมาณนี้แหละครับผม เนี่ยแหละครับ ผมจะลบ ภายในออกให้เสร็จนะครับ ใช้นำปากกาขีดไปแล้วก็ ขัดแบบเฉียงๆนะครับ เฉียงจากภายใน และภายนอกอย่าให้โดนนะครับ เพราะผมเอาปากกาขีดมาร์กไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เฉียงจากภายในนะครับผม การขัดบานก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะ นำไป ประกอบแล้วก็ล่อตู้ตัวบานอีกทีนึงนะครับว่า ฟิตไหมหรือว่าเปิดปิดง่ายไหมก็จะประมาณนี้แหละครับ ถ้าได้แล้วโอเคประมาณนี้ก็จะทำการ เจาะพับกันเลยนะครับ ถ้ายังฟิตอยู่ก็ใช้ลูกหมูในการขัดอีกทีหนึ่งนะครับ ทำการขัดไปแล้วก็เปิดไปแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ บานทั้ง4บานแล้วนะครับ จากนั้นผมก็ ใช้ สว่านยิงแล้วก็ใช้ น็อต สกรูในการอัดเข้าไปอีกทีนะครับ สว่านนี้ผมใช้ดอกเล็กกว่าตัวน็อตนะครับ เพื่อที่ว่าโครงบานจะไม่ บิดไม่เบี้ยวนะครับ ประมาณนี้นะครับผม พอเจาะเสร็จก็ทำการอัดน็อตสกรูเข้าไปเลยนะครับ ทุกบานนะครับทั้ง4บานเลยนะครับผม ในการอัดเข้าไป